โมาช่องผาแบบรู้แบสาตได้ดันช่อง YouTube กีจเเเบบเดบิวนอะสร้างช่อง YouTube ของตัวเองเนาะสร้างแค่นอนเบรีพีกูเกิลดูนี่กูเกิลพีกู o กิลโดคอมด้วยกูเกิลคอมตอรคอนในอนเตอคนหาเวทเทียโกนนี่จีนสามจุดเวดด้วย yeah sam che thero jana chitkan thero chitta chitta gon belu atoya la belu atoya belu ta besa de tho me chin den bel chin tu gana ok la chit tu a ta chit tu te gon ku laat gera ku laanka สร้างช่อง YouTube เนี่ยสร้างช่อง YouTube สร้างช่อง y o ยูทูบเฮ้ยทุกคนเจ้าแน่นเจ้ากูเนาะขวดด้วยนะขวดที่แกเน่นเจอาร้องจ้ากดซัพพอร์ตด้วยอ๋อกดซับพอร์ตด,ด้วยนะสร้างช่องใหม่ ช่องหม่ยูทูได้กพอร์ตเนี่ยก็กดนี่ไหนกดเ่ยอันนไมกดก็กดะเลีเอเกิดทาช้อยอกางช้อยอวนั้เบลล่เัเี่เอเยเอเวไปที่รายการช่องยู u ูบเตอนี่ยเอไปที่รายการช่องเบลลี่เธอเนาะเบลลี่เอจะจะเรอเกทาลีนะ thế nó quy về là sang chong này sang chong thế là mình phun nó chưa đây về nó một làm về là sang chong sang chong quy là cái cái sao mà chong như đó ở à với quy làm sang chong mày nè nên về cột đấy nên về cột này sang chong mày cột sang chong mày cột sang chong mày ta thế nó, จำมาเว้นคุยลองชื่อชื่อบัญชีแบรนด์นี่คุณรู้ไหมเบตาคุยลองคุยลองมิกิมิกิรอนเบตาเบตาอเมจิเลจลอยช่องอยู่ทุ่นแนนอยู่ทุ่นอเมจิเลจะไมได้จะคุยลองสุสานนาเกียนนั่นแหละด้งนั่นไม่เลยมิจะคุยแน่ตัวอย่างชาติคุยแน่ตัวอย่างเนาะอันแด่ตัวอย่างชาติชาติแนะน้ำแล้วกัน กเมงกนเนแบบกกสานตรงนี in, ้ยนะกดางตรงนี้นะกดแบบกอ่งถ้าเนอถ้ากดตถ้าันแบบโกเรือยะแะแบบกดชาิแนะนำคือสมมำโกกวยเมมกด้นั้นาะกกชาิแนะนำตรงนาโกกาโคที่ละกดทาโคถ้าโคจูคูไปเนาะโกนโกกาช่องยุดที่เนาวิวเนอแบบทำแม่ังวิดีโอสีเกี่ยนช่อง